ที่บ้านแม่ตอนหลวง ตำบลเทพเสด็จ จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นแหล่งผลิตกาแฟอาราบิก้าคุณภาพแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ค่ะ ทุกวันนี้เริ่มมีเกษตรกรรุ่นใหม่ได้เข้ามาต่อยอดและพัฒนาธุรกิจกาแฟในท้องถิ่น ด้วยการจัดตั้งศูนย์วิสาหกิจชุมชน ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนในพื้นที่ค่ะ เราจะไปติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองจังหวัดพิษณุโลกที่ได้ลงไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนในท้องถิ่น
ปัจจุบันมีคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยครับที่เริ่มทิ้งสังคมเมืองหันกลับไปใช้วิถีชีวิตเกษตรกรกันมากขึ้น เช่นเดียวกับพ่อหลวงอ๊อฟผู้ใหญ่บ้านอายุยังน้อยของหมู่บ้านแม่ตอนหลวงตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่เริ่มต้นชีวิตเกษตรกรไร่กาแฟจากต้นทุนทางครอบครัวที่มีอยู่ครับ
เรียนจบมาแล้วก็เป็นเป็นวิศวกรนะครับผม แล้วก็ทำงานแค่อยู่ประมาณสักปีหนึ่งนะ ก็ก็เริ่มเริ่มกลับเข้ามาในในหมู่บ้านเนาะเดิมทีก็บ่ได้มีแนวคิดหรอกที่ว่าจะมาเป็นผู้นำ แต่ว่าในเมื่อเราเรามาอยู่ในหมู่บ้านละ เราอยากจะเราอยากจะ มีแนวคิดว่าพัฒนาชุมชนเนี่ย ถ้าถ้าทำในรูปแบบต่อยอดเนาะการแปรรูปเนี่ยสาสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเกษตรกรได้นะบางสมาชิกบางรายเนี่ย ก็ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มที่จะหันมามา แปรรูปบางส่วนครับ
พ่อหลวงพาเราไปพบกับพี่สุวรรณครับอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ที่จบด้านการตลาดมาแต่นำความรู้นั้นมาบูรณาการกับอาชีพเดิมของที่บ้านเช่นเดียวกันและร่วมจัดตั้งศูนย์วิสาหกิจชุมชนเพื่อกระจายความรู้ด้านการแปรรูปกาแฟสู่ชุมชนครับ
จริงๆเอ่อมันมีแนวคิดแรกก็คือจากเดิมที่เราเคยมองว่า เราเรียนแล้วเราใช้เงินจากการเรียนหนังสือเนี่ย ได้มาจากผลผลิตที่เราขายนั่นเลยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่เรากลับมาพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาพัฒนาชุมชนในพื้นฐานของกาแฟด้วยนะครับและ การสื่อสารข้อมูลต่างๆจากคนรุ่นใหม่กับคน ที่เป็นคนที่ปลูกดั้งเดิมเนี่ยนะครับยังไม่เกิดความต่อเนื่อง เราจึงคิดว่าตัวกลางที่เป็นตัวสื่อสารที่ดีที่สุดก็คือว่าคนที่อยู่ในพื้นฐานเดิมที่เป็นคนอายุมากๆแล้วเนี่ยนะครับที่ยังทำอยู่กับคนรุ่นใหม่เข้ามาเจอกันเนี่ยนะครับ ข้อข้อดีของการสื่อสารจากคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าก็คือว่าคนรุ่นใหม่จะมีเทคโนโลยีที่ที่มันทันสมัยมากขึ้นนะครับ ช่วยให้การสื่อสารทางการตลาด ไปบอกถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ด้วยตนเองด้วย
ตอนนี้กาแฟแบรนด์เทพเสด็จณแม่ตอนหลวงอยู่ในระหว่างการขอรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ คาดว่าจะทำให้ธุรกิจกาแฟของที่นี่เติบโตและสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกไม่น้อยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆยังยังคิดว่าอยากจะ กลับมาพัฒนาถิ่นฐานบ้านเองก็เริ่มจากตัวเราเองก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนจบแล้วด้วยเงินของ มาจากฐานการเกษตรเองเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเกษตรจะสามารถตอบโจทย์เราได้ไหมว่า จะสามารถทำให้ชีวิตและครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืน
นี่คือบ้านเกิดของคุณ นี่คือต้นทุนของคุณนะครับ ที่ที่ พ่อแม่เนาะได้ทำการเกษตรเนี่ยวิถีชีวิตแบบเนี้ยสามารถ ส่งคุณเนี่ยไปเรียนหนังสือในเมืองได้นะครับเนี่ย
นี่คือตัวอย่างเกษตรกรรุ่นใหม่ครับที่นอกจากจะพัฒนาอาชีพของตนเองแล้ว ยังส่งความรู้ต่อยอดสู่ชาวบ้าน ซึ่งจะทำให้ชุมชนนั้นสามารถพัฒนาและพึ่งตัวเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ความพยายามของคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่มีไร่กาแฟสวนเมี่ยงที่อยู่ร่วมกับป่าได้ไปจนถึงโฮมสเตย์สำหรับเรียนรู้รากเหง้าของชุมชน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนที่ทำให้ชุมชนมีรายได้ที่ยั่งยืนมากขึ้นค่ะ